เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่เกม Master Pirate ครับ เอาจริงๆ คือที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเนี่ย เพราะว่าผมจัดบ้านใหม่อยู่นั่นเองนะ แต่ว่าตอนที่จัดเสร็จแล้วไปเกินครึ่งทางนะ ผมก็เลยมีเวลามาอัดคลิปสั้นๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาบอกเนี่ยก็คือเกี่ยวกับอัปเดตหน้าของเกมนี้ ใช่ครับ Sneak Peek ของเกมนี้นั่นเอง ก็ถ้าอยากพร้อมดูกันแล้วก็เตรียมตัวไปดูได้เลยครับ Let's go
ลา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 โอ้โยกมานะอย่า เฮ้ย เราไปซื้อไอดีมาด้วยแหละ เฮ้ย จริงดิ มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ ก็มีโมจิตื่นนะ เนี่ย เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนี่ โอ้ ตื่นหมดหรือเปล่า เออ ตื่นหมดสิทำแปลกๆนี่เข้าไปเลย โอ้ มีบัตรก๊อตเปล่า มี มีดาบคู่เปล่า มีหมดจ้า ใครสนใจนะ ไปจัดกันได้แล้วที่ร้าน Spicy Shop Spicy Shop รับกดผลกด game pass และไม่พอยังขายไอดีไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนถูก เช่นไก่ตันสุ่มสิบสอง บาท ไก่ตันโมจิสี่สิบห้า บาท และถ้าทุกคนกดร้อยหัวใจเมื่อไหร่ผมจะฆ่ามานะครับ ฉะนั้นไปใช้กันได้แล้วที่ Spicy Shop จ้า
โอเคนะครับ ก็มา sneak peek ตอนนี้ครับ ก็คือพี่คิงนอนเคดีครับก็ทำการทิ้งวิดีโอปริศนาไว้นะครับ ก็ผมก็ทำการเข้าไปดูแล้วก็มีหลายอย่างที่เซอร์ไพรส์ก็คือมีบอสตัวใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกนะครับ นี่คือ King Non เค ดี นะครับ ส่วนรูปอันนี้ผมไปแกะรูปมาแล้ว มันคือรูปโยรูนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นอาวุธใหม่ แต่มันอาจจะมีแน่นอนครับ นี่ฮะหน้า ยู อาร์ ใหม่ มีเมนู มีรูปบ้าน เออ คล้ายๆหลายเกมแล้ว อ่ะ มีการจัดเรียงใหม่ครับ เงินกับมณี เออ ผมรู้สึกสบายตาขึ้นเยอะเลยฮะ เออ เลือดก็ทำการเปลี่ยนใหม่ มี เอ็กซ์ พี เปลี่ยนใหม่ Energy เพิ่มเข้ามาในอัปเดตหน้าครับ อันนี้คือบอสคูมานะครับ อันนี้ก็คือผลหมีผลใหม่นะครับ มา เขาก็จะทำการ showcase ว่า เออผลหมีมีอะไรบ้าง เอาจริงๆ ผมทำไปแล้วนะ ก็ใครที่อยากไปดูคลิปเก่าเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งตัวไอไว้ให้นะครับ ก็ที่นั่นเขาก็ทำการอ่าตบบอสหมีโชว์เราเฉยๆเลยนะ เออ ก็ประมาณนี้เลยฮะ ทุกคน นี่ประมาณนี้เลยนะทุกคน เออ เนี่ยมันจะมีประมาณแค่นี้นะครับ คือคลิปสั้นๆแค่นี้เลยนะครับ และคิงนอนเคดีก็บอกว่า บอกเลยเร็วๆนี้แน่นอน เขาบอกว่าเร็วๆนี้นะครับ ก็คือประอันนี้คือแปลประมาณนะ ก็คือผมแปลประมาณว่าเร็วๆนี้นะ ก็แสดงว่าใกล้อัปเดตแล้วนะครับ เอ๊ะ อะไรอะ มีกรอบแล้วดูดีขึ้น เออ ใช่ฮะ เออว่ะ ใช่ ผมลืมสังเกตฮะ โยรุมีกรอบด้วย ระดับ mythic มีกรอบทุก มีกรอบทุกเล่มแน่นอน ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ค้อนกับดาบเอ็กมาเกมนี้ ก็รีบไปล่านะ ผมยังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เติมคูณสองโคตรเศร้าฮะ คือเงินหมดพอดีครับ ทำใจฮะ เออ เออ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย อ่ะ ขอ spoil คลิปหน้าครับ คลิปหน้าเนี่ย ผมเล่นเกมผีแน่นอน ใช่ เกมผีอีกแล้ว แต่ก็เล่นหลาย เล่นกับเพื่อนเหมือนเดิม ก็ ก็เล่นกับคนใน clan นั่นแหละ ซึ่งมันจะมีแต่ความบรรลัย ใช่ครับ ความบรรลัย เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ย มันชอบวิ่งไปตายแบบ ไม่ ไม่รอผม ส่วนผมก็วิ่งพยายามจะหาทางออกนั่นแหละ เออ spoil แค่นี้พอ ก็บายให้นะครับ เป็นเกมแนวหุ่นยนต์นะครับ เออ แค่นั้นแหละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย